สวัสดีคนดูวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat กันคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวของเจบิตมะจริงคลิปนี้อัดมาได้6วันแล้วนะแต่หามาพากย์เสียงเองคือตัด2วันคือส่วนหนึ่งคือผมจะพากย์เสียงตั้ง3วันแล้วแต่ไม่ได้พากย์มันถึงพ่อแม่ มันมีธุระ แล้ว skill ของเจบิตมะคือเวอร์มากตี slow 100%อึด ไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze <laughs> ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ตีไกลไม่ตี area และ ตีไกลน่าจะถูกแล้วมั้งกูอ่านไม่ออกลืมจะปรับเป็นภาษาอังกฤษทำไม ประมาณนี้แหละ skill เก่งกับทุกสียกเว้นแค่สีขาวนะเก่งกับสีแดง ตัวลอยตัวโลหะตัวดำ ตัว angel แล้วตัวเอเลี่ยนตัวซอมบี้ตัว relic ตัวอาคุไม่เก่งกับตัวสีขาวนะตัวของเจมตมะโคตรอึดเลยนะคลิปนี้เราจะมาเล่นต่อกันจริงคือผมไปเล่นเองด้วยนะเก็บสมบัติครบเลยไอ้เหี้ย <laughs> ยังคือจริงคือคลิปนี้มันจะตัดแปลกๆหน่อยนะ ส่วนหนึ่งคือไฟล์วีโอผมเผลอกดสวัสดีนะครับวันนี้เรามาอยู่ประเทศที่สงบสุขมากเฮ้ย เอเลี่ยนมึงออกไปจากหัวกูหน่อย เฮ้ยฉันไม่เชื่อเลยว่าประเทศนี้มันสงบสุขจริงฉันเห็นเอเลี่ยนเกาะหัวนายนะนายเป็นพวก คนที่โดนเอเลี่ยนสิงหรือเปล่าไม่ โอเคเราเจอกับปูเราส่งลูน่าออกมาไม่ใช่เจตมะ สาเหตุคือจะตายก่อนละ คือคลิปนี้ ผมเคยทำไฟล์วีโอเสียนะมันคือเสียเยอะมากโอเคปล่อยเจตมะออกมา เจตมะเดินซากดลูน่านะคือบางครั้งผมจะดูเหมือนไม่อวยเจ แต่ในเจเก่งนะ เก่งๆแบบ tier S S เลยคือผมปล่อยน้องเหล็กออกมาเซ็ตผมใส่ประมาณนี้แมวลอยเพผมยังเป็นร่าง2เลยตอนนี้ได้เป็นร่าง3แล้วนะ แต่นี่มันคลิปตั้งแต่6วันก่อนโอ้โหโคตรเก่าเลยแล้วตอนนี้ผมบุกว่าบ้านศัตรูเสร็จแล้วผมได้ XP มาตามนี้โอ้ได้เป็นแสนเลย แซ่บกันนะเนี่ยได้สมบัติด้วย ไปเล่นด่านต่อไปกัน ตัวของเม็กซิโก go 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 จริงคือผมได้แมวตาฟ้า2ตัวโคตรโหดแล้วนะจริงคือผมได้แมวตาฟ้าอีกตัวนะแต่อันนี้มันตั้งแต่6วันก่อน แต่พื้นที่ที่เราอยู่คือทะเลทรายสุดแห้งแล้งแต่มีน้ำ3หยด แต่ตัวที่เราเจอในด่านนี้คือตัวของปีศาจหัว สีแดงแล้วผมปล่อยเจฟตมะและน้องลูน่าออกมาผมปล่อยตัวน้องเหล็กและปืนใหญ่แห่งวันโลกาภิวัตน์ขี้เกียจพูดชื่อมัน แล้วตอนนี้เรายังบุกบ้านศัตรูอยู่รีบไปกระทืบปวกเร็วๆหน่อย เราตอนนี้เรายังบุกบ้านศัตรูแล้วศัตรูที่เราเจอในด่านนี้คือหมูป่าสีแดง มันจริงหมูป่าสีแดงมันโหดนะไม่ใช่กระจอกเลยนะ แต่โทษทีผมไม่ได้เอาตัวในผสมสีแดงเอาสีแดง แต่จริงๆหมูป่าสีแดงมันโหดนะเราต้องใส่ตัวแก้ทางที่เยอะลงใครที่เก็บสมบัติไม่ครบและทีมไม่เก่งมากพอโทษทีแมวพลังแมวตาฟ้าเสกเบอร์5ตัวกระทืบหมูป่าตัวเดียวเลย อย่างนี้ก็ได้โอ้โหดูดิหมูป่าแทบไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆคือผมจริงผมตัดสากสู้กับหมูป่าเลยก็ได้นะ มันไม่มีอะไรหรอกแค่หมูป่ากระจอกขี้โม้จริงมันไม่ได้กระจอกแล้วมันเก่งนะได้ของตามนี้ได้สมบัติด้วย เราตอนนี้เราอยู่ตรงฮอลลีวูดจริงคือมันข้ามมาเยอะมาจากผมเผลอกดหยุดอัดวีโอแล้วทำให้ไฟล์เสีย ด่านของฮอลลีวูดเราจะเจอกับลีเจ็ดเจ็ด เราตอนนี้เราปล่อยพวกแก๊งแมวออกไปเยอะแยะ แล้วผมปล่อยเจบิตมะออกมา นี่ดูความสวยของเจสิ ภาพแตกหน่อยนะ เพราะมันเป็นแมวเก่า <coughs> แมวเก่า แล้วนี่เจบิตมะ ข้อเสียของเจบิตมะข้อที่หนึ่งเลย ลองศัตรูมาอยู่ใกล้ๆจะตีไม่โดน ต้องอยู่ไกลๆนะจะตีโดน ยิงปืนนีโอไป ลีเจ็ดเจ็ดกระจอกว่ะมันกระจอกตรงไหนเนี่ย สู้ด่านเอเลี่ยนตัวนั้นโคตรเหนื่อยเลย ผมลงไปบอกก็ว่ามันด่านอะไร แล้วตอนนี้เจมตมะผมตบเป๊ะหนึ่งไม่ตาย จริงคือเจมตมะ damage แค่20,000นะเวล30ก็ไม่เยอะหรอก damage 20,000แล้วตอนนี้ฝูงลิงมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะ คือลิงมันหลุดมาจากไหนเนี่ยยังดีว่ามีน้องลูน่ากับเจมตมะทำให้ผมชนะมาได้ได้ XP เกือบ100,000ว้าว ได้ของดีด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ลาสเวกัส เราจะเจอกับเมแล้ว skill ของเจมตมะประมาณนี้ เอ้ย ผีเสื้อมาต้องส่งตัวของฟิตแมน ไม่ มันคือแมวนักว่ายน้ำ มันยังไม่เป็นร่างสามเลย โอ้ย แมวนักว่ายน้ำมึงตบสามโอเค ตายแล้ว ส่งตัวของเจมตมะออกมา รับส้นตีน คือเจมตมะอึดนะรู้ไหม คุณได้ยินเสียงเคาะทางกระสีนั้นไหม ใช่ พ่อของผมยังทำธุระของการอยู่ คือคลิปนี้ลองได้ยินเสียงทางกระสีที่ เคาะไม่ต้องแปลกใจหรอก แล้วเจอกับจิงโจ้สีดำจิงโจ้สีดำโหดนะ แต่โทษทีกูโหดกว่า จริงคือคุณต้องมี Bomber Cat นะวิธีหาของมันคือแบบ แล้วตอนนี้เราจะมาจกฐานศัตรูให้จบกัน แล้วฝูงแมวของผมยังกระทืบบ้านของศัตรูด้วยความรุนแรง โอ้เลือดเหลือไปพันละจบ โอเค ได้ XP มา100,000สุดยอด อาหารแมวได้ XP ได้สมบัติครับเฮ้ย โอเค ใช้ CPU เลยผมขี้เกียจเล่น คืออีกอย่างหนึ่งคือผมคือกดจุดอัดวีโอมันสากมันดาหลายดาผมเผลอทำหาย นี่สมบัติผมประมาณนี้ จริงสมบัตินี่มันโคตรมีประโยชน์เลยนะ โอ้เหลือดาไม่เยอะละ คือผมเผลอผมไปเล่นเองนะครับผมเผลอทำไฟล์วีโอเสียด้วยด่านต่อไปที่เราจะเล่นคือด่านอารัดกว่าอารัดกาอารัด อารัดกาโอเคช่างหัวมัน ด่านนี้เราจะเจอกับกระรอกที่มากันเยอะโคตรๆแป๊บนึงผมขอปล่อยโลเวอร์แคทตัวของแมวมาโซแมวแทงยางลบหาได้ไม่นานเอง และก็แมวนักว่ายน้ำจะเปิด speed เล่นนะแต่ กูไม่ได้เติมพรีเมียมไอ้กูไม่ได้เติม Battle Pass กับอีกอย่างหนึ่งผมไม่มีเงิน โอเค โอเค เก็บเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน ปล่อยตัวของเจ๊ออกมา โอเค ตอนนี้ผมปล่อยอูเบอร์ได้เยอะแล้ว เบา เปิดเสียงเบาลงก่อน โอเค ด่านนี้เจอกับกอริลลา เทวดาวิ่งมา แต่ข้อดีของน้องลูน่าคือมันตีหยุดเวลาก่อนศัตรูจะมาอีกโคตรดี โอเค แล้วตอนนี้เรายังจบบ้านของศัตรูอยู่ จริงมันด่ามันตึงนะ แต่ เก็บสมบัติครบกับพลังแมวตาฟ้ามันโหดเกินไป ได้ XP 100,000แล้วได้15แมว CPU สมบัติ อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ผมได้ user rank ถึง 1,600 แล้วครับ เย่ผมได้แล้ว ผมได้ user rank ถึง 1,600 แล้ว อัพแมวได้ถึงเวล30 แล้ว เย่ โอ้ย ได้ธงมาหนึ่งธงเอาไว้เป็นพลังงานสำรอง โอเค จริงคือผมเล่นเองนี่นะ อ๋อ ด่านมันไม่ได้เสียหรอกโทษทีผมลง แล้วเราตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลไม่เราอยู่ที่น้ำตก อะไรกูลืมซื้อ โอเค เห็นเอเลี่ยนตัวนั้นไหม สวัสดี สัตว์เล่นดาวคนสนุกในโลกนี้ก็มีความสุข แล้วผมปล่อยพวกอูเบอร์ออกมาได้ครบที่แล้วนี่เจตมะโอเคด่านนี้เราเจอกับลิงหลุดมา แล้วก็ตัวของผีเสื้อนะ มันตึงนะ ตึงตึงตึงแต่ไม่ได้ตึงหรอก ผมเล่นเองไม่โคตรซิลเลย เพราะพลังแมวตาฟ้า แล้วตอนนี้อูเบอร์ของผมกระทืบพวก ลิงกระจอกกระจอกไปมันไม่ได้กระจอก ผมตัดไปสามตอนชนะเลยดีกว่า แล้วตอนนี้ผมใกล้จะจบฐานศัตรูได้แล้วเลือดเหลือแค่นิดเดียวโอ้โหโจมตีเร็วๆหน่อย โอเคชนะแล้วได้ XP 100,000เล่นด่านหนึ่งได้ XP 100,000ไม่ใช่น้อยๆแล้วได้สมบัติด้วยอะไรเนี่ย ผมปลดล็อกอะไรอ๋อแมวอัพเวล30ได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่เทพีเทภาพ แล้วแต่ด่านนี้เราจะเจอกับหมูป่าเอเลี่ยนนะที่ตบ wave ไม่ตี wave เออ จริงมันโหดนะมันตี wave แต่ลูน่าของผม stop wave ว่ะโทษทีมันต้องใส่ MK3 แมวปลาหมึกนะ นี่ดูดิหมูป่าตบ wave ตัวแต่ด้านหน้าแต่ด้านหลังไม่โดน ตอนนี้เจตมะและลูน่ายังกระทืบด้านหน้าอยู่พวกปล่อยเทนงูออกมา แล้วหมูป่ามันตายง่ายจังวะเออส่วนหนึ่งคือผมเก็บสมบัติครบด้วย แล้วพวกแมวของผมยังกระทืบบ้านของศัตรูอยู่ด้วยความรุนแรงและยิงปืนนีโออาร์มสตรองไซโคจิตอาร์มสตรอง แล้วตอนนี้เราชนะแล้วเสียงเหมือนดีเลยเลยในคลิป แล้วผมได้สมบัติด้วย CPU มาขอบใจ แล้วตอนนี้เราอยู่นาซาแล้ว โอเคขี้เกียจเล่นว่ะใช้เลยโอ้ได้สมบัติสีทอง นึกไปดูหน่อยสมบัติเป็นยังไงแล้ว โอ้โอ้เหลือแค่เล่นด่านสุดท้ายแล้ว โอเค เล่นอีกไม่น่าเยอะละ เล่นอีกแค่สามด่านน่าจะได้แล้ว เล่นอีกสามด่านน่าจะผ่านแล้ว เมียวแล้วเราจะมาเล่นกัน โอ้โห พลังงานหมดไส้ทงเลยจัดไป ตอนนี้เราอยู่จริงๆคือผมกดเล่นด่านนาซาใช่ไหม ผมคือกดหยุดอัดวีโอและไฟล์วีโอเสีย ไอ้คุณโทษทีการผมคือกดหยุดอัดวีโอทำไฟล์วีโอเสีย เอเลี่ยนมากันโคตรเยอะเลย คิดว่าผมกลัวไหมไม่แล้วผมปล่อยเทนงูออกมาที่มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้พวกเราแมวเมียวของผมยังกระทืบบ้านของศัตรูด้วยความเมามันและความรุนแรงแบบดุดันไม่เกรงใจใครลองใครดูตรงนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยคลิปนี้เสียงผมมันเบาเกินหรือเปล่าวะ คิดไปอีกแล้วตอนนี้พวกเราแมวแมวของผมยังกระทืบบ้านศัตรูด้วยความเมามันอยู่ แล้วตอนนี้เราก็ชนะแล้วได้ XP 100,000เหมือนเดิมได้ โอ้โห แล้วตอนนี้เราอยู่ที่บราซิล ใช่ผมคือกดหยุดอัดวีโออีกแล้ว ส่วนหนึ่งคือผมทำธุระด้วยโอเคเราเจอกับแรดโหดมาก แล้วผมเคยกดหยุดอัดวีโอไม่ผมไม่ได้กดหยุดอัดหรอกผมเคยกดหยุดอัดวีโอแล้วตอนนี้เราถึงด่านเกาะลอยฟ้าแล้วเป็นด่านสุดท้ายก็จะเจอด่านบอสเอาเปิดครบเลย คือเปิดแม็กเปิดความเร็วคือเปิดกล่องสมบัติด้วยนะมันจะได้สมบัติแบบการันตีเลย อ้อบอย เบะออกมาแล้วเราก็ส่งแมวนักว่ายน้ำไปกระทืบไปเพราะแมวนักว่ายน้ำผมตบแรงบ้านไหนมันตบแรงตรงไหนวะแล้ว โอเคที่แมวนักว่ายน้ำก็ตบแรงอยู่ช่วงต้นเกม โอเคส่งปล่อยน้องลูน่าออกมาเพราะมันได้แดกดีกว่าปล่อยเจบิตามะออกมาปล่อยเทงูออกมาเพราะเทงูเก่งกับสีแดงนี่มาใส่ตัวลอยเอ้ยตัว เทพแล้วพวกแมวแมวของผมยังกระทืบบ้านศัตรูด้วยความเมามันแล้วผมส่งแมวปืนใหญ่แห่งวันโลกาพินามาไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะได้ลงคลิปสั้นไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันวันต่อไปผม จะไป เมืองผมจะไปตัวเมืองด้วยทำอะไรก็ไม่รู้อะไปทำธุรกิจแล้วเราเจอกับหมูป่าเอเลี่ยนทรงผมทรงกะลามะพร้าว ไม่ดินพันดินพันแล้วแมวของผมกระทืบจนหมูป่าตัวแตกไปแล้วผมสเต็ปในการกดของผมรัวไหม รัวจริง คือตอนนี้ผมตบบ้านศัตรูได้ผมเล่นดีไม่ยากเลย โอเคได้ XP ตามนี้ของตามนี้ โอเคผมยืดแขนในเกมนั้นมาแล้วได้โอ้ได้ตั๋วด้วยตั๋วเงินเอามากดสุ่มได้ เคยดูวีโออาร์ไปเยอะอยู่ ตอนนี้เรามาถึงด่านดวงจันทร์แล้วเป็นด่านสุดท้ายก่อนเราเป็นด่านที่เราจะเจอกับบอสวอลคิลี่ ทีนี้ผมขอ เปิดตัวของ โอเค แล้วเราจะสู้นี้เราจะเจอกับบอสวอลคิลี่ใช่ไหมเปิดของทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นเปิดตามนี้ อ่ะอันนี้ตัวคูณ XP จริงไม่ต้องเปิดก็ได้นะแต่ผมจะเปิด แล้วเราจะไปเล่นกัน อันนี้ผมสู้กับบอสวอลคิลี่ผมจะไม่ตัด VO นะคือผมจะไม่ตัด VO เยอะคืออยากให้คุณเห็นตัวอย่างว่าผมเล่นยังไง คือส่งแมวไปตามนี้นี่คือส่งแมวรับตีนไปก่อนเพื่อยื้อเพื่อปล่อยน้องลูน่าหรือเจพิตามะตัวไหนก็ได้ปล่อยน้องลูน่ามาดีกว่ามันมีนาเมจนี่หายตัวไปหมดเลย หายตัว โอเคปล่อยเจพิตามะด้วยกัน ไม่ปล่อยทำไมกูปล่อยเทนงูไม่รู้เหมือนกันผมมือลั่น มือลั่นจริงเลยขี้โม้ชิบหายเลยแล้วตอนนี้เราจะไปบุกบ้านศัตรูแล้วเราปล่อยตัวของปืนใหญ่ของ ตัวของแมวหนวดกิมและตัวของน้องเหล็ก แล้วเราเจอกับบอสวอลคิรี่ ตอนนี้แมวของผมสู้ด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาเพื่อดูแบตว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้แมวของผมยังกระทืบวอลคิรี่จนตอนนี้วอลคิรี่ damage เพิ่มขึ้น ไม่ damage ยังไม่เพิ่มขึ้น ผมคิดไปเอง คือตอนนี้ผมยังกระทืบวอลคิรี่แบบวอลคิรี่แทบไม่ได้ตบเลย ตอนนี้วอลคิรี่โดนทั้ง slow โดนทั้งหยุดเวลา โดนทั้ง freeze โดนทั้งอะไรก็สั่งเยอะแยะ แล้วตอนนี้ลูน่ามาอีกตัวและเชนยูมาทำไมก็ไม่รู้ ตอนนี้วอลคิรี่ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็โดนโจมตีด้วยความเมามัน โดนทั้งแมวลอยเพกดโจมตีหยุดเวลา ตอนนี้วอลคิรี่หายตัวไปแล้ว โอ้ สุดยอดวอลคิรี่โคตรกระจอกจริงไม่ได้กระจอกนะ โอ้โห ได้ XP 200,000 โอ้ ได้ของตามนี้ โอ้ ได้10อาหารแมว ได้ตัวทอง ได้ XP 250,000โอ้ ได้สมบัติ อันนี้กูกดกล่องการันตี ผมลองเสกละเสียงดีเลยว่าละไมค์ CapCut มันไม่ดี แล้วตอนนี้เราเจอสาก cutscene แต่คิดว่าผมสนใจไม่ผมไม่สนใจ แล้วตอนนี้เราผ่านตัวของบอสวอลคิรี่แล้ว แล้วได้ตัวของ แล้วเราต้องสู้กับบาฮามุต โอเค มังกรข้างไม่ มังกรเอเลี่ยนไม่มะม่วง แล้วเราตอนนี้เราจะมาอัพตัวของวอลคิรี่เป็นร่าง3กัน นี่ร่างที่แท้จริงตีฟรีแต่ กระจอกมันจริงมันไม่ได้เก่งเลย แล้วของที่เราได้อีกอย่างหนึ่งคือ50อาหารแมว โอ้อย่างเยอะเลย แล้วเราได้ตัวเงินมาตัวทองมาฟรี อันนี้มันเป็นคลิปเก่านะ คือไอ้ตู้นี้มันหายตัวไปแล้ว แต่ตัวแมวที่เราได้คือแมวสเก็ต ว้าว มันน่ารักจังเลย คิดว่ากูอยากได้ใหม่ๆอะไรแต่เรา ก็ XP ได้ทั้ง400,000เลย กดไซส์ดีกว่า กดไซส์เพื่อแลกอาหารแมวกับเก็บแมวเยอะด้วยกัน แล้วเรามาสุ่มตัวเงินกันว่าเราจะได้อะไร สุ่มที่ได้ผลดีกว่ายังได้กำไรดีกว่า ผลที่เราได้ในวันนี้คือผลเขียว โอ้ดีใช้ได้ผลเขียวไม่ต้องไปเสียแค่ไม่ต้องเสียอาหารแมวเพื่อซื้อแคตามิน คลิปนี้ผมดูไม่ค่อยมีอะไรหรอก ส่วนหนึ่งคือรีบทำ คือคลิปนี้มีประมาณนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้หรือการคลิปวันก่อนเป็นยังไงเนี่ย